ของซาวมิลานนะครับ
แค่จอเล็กหน่อยแต่เราไปเพิ่มจอ แต่ว่าผมจะเอาซื้ออย่างนี้ไป คุ้มกว่า
ขออนุญาตนะครับ
ไป
สองแปดพันเจ็ดนะครับของซาวมิลานนะครับ
เที่ยวไปชายหาดเนี่ยอันนั้นไปยกลำบากเที่ยวนั้นแค่ยกใส่ท้ายรถสะดวก
เดี๋ยวเราหาเจนี่ก่อน โอ้ขอโทษครับ เจนี่สวัสดีครับเมื่อเมื่อกี้ไปซาวมิลานมานะ
อ๋อ
ไปหาเฮียมาด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตคนสนใจเยอะมากเจ้
ค่ะค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮีย
ค่ะ
ว่างจะว่างหรือยังครับเนี่ย
ค่ะค่ะได้ได้ได้
อยากให้แนะนำสินค้าบ้าง
อ๋อแนะนำสินค้า
ก็คือหมายถึงว่าตัวไหนราคาไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อราคาเหรอราคาจะลงราคาเลยเหรอไม่คงไม่ได้บ้าง
อ๋อ
<laughs> อย่างกับตัวนี้สามพันแปด
<laughs> อ๋อสามพันแปดนะครับตัวนี้นะ
ค่ะตัวนี้ขายดีท็อปที่สุดแล้วเออ
ครับ
ค่ะ
เพราะวันนั้นมาเห็นมีสองพันกว่าอะไรเนี้ยราคาเยอะอันนี้สองพันแปดนะครับ
ใช่ไอตัวนี้สามพันแปดสามพันแปดใช่ตัวนี้สามพันแปด
อ๋อสามพันแปดนะ เป็นของซาวมิลานนะครับ
ใช่ ตัวนี้ขายดีที่สุด
ดอกดอกกี่นิ้ววะเจ๊
ดอกสิบห้านิ้วค่ะมีไม้ให้สองตัว
มีไม้สองตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขายดีตัวนี้ขายดีที่สุด
ขายดีมากนะครับนะ
ใช่ตัวนี้ขายดีแล้วก
อ๋อมีหลายละ
็
วันนั้นมีปาร์ตี้ด้วยทางนู้นฮะเจ๊
ค่ะ
เดี๋ยวเจ๊เดินดูนิดนึงนะ
แล้วก็จะมีสไตล์พวกนี้
ตัวไหนบ้างครับ
เออตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็ดีนะคะ
ตัวนี้หกหกพันเก้านะ
ใช่ตัวนี้หกพันเก้ามีไม้ให้สองตัวดอก
ดอกสิบห้านิ้วนะครับ
อืมใบสิบห้านิ้วเหมือนกันตู้ไม้เออ ค่ะไอ้นี้จะเสียงแน่นเลยนะตัวนี้อืมจ้ะ
อืม
ขายดี จ้ะ
ของซาวมิลานนะครับ
ค่ะไอ้นี้แบรนด์ซาวมิลานเลย
ครับผม
เออแล้วก็จะมีพวกสไตล์พวกนี้
<laughs> ตัวเล็ก
อันนี้ตัวเล็กหน่อยอ่า
ตัวนี้เท่าไหร่เจ๊
ตัวนี้เออตัวนี้พันพันห้าร้อยห้าสิบ
พันห้าร้อยห้าสิบเองนะครับท่านผู้ชมถูกมากเออมีไม้ด้วยนะครับ
ใช่มีไม้ให้ด้วย มีไม้ให้ด้วยค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายนะครับคือไม่ต้องใช้
ใช่ พกพาไปไหนมาไหนใช่มีแบตไม่มีแบต
ไม่ต้องใช้อะไรมากมายนะ ตัวนี้ซาวมิลานมีจอจอทัชสกรีนด้วยครับ
ไอ้นี้ touch screen ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ touch screen ได้แล้วก็มีระบบ Wi-Fi เลยแล้วก็มีไมค์ให้สองตัวไอ้รุ่นนี้ก็ขายดีนะเสียงเสียงแน่นด้วยเป็นลำโพงไม้ลากไปไหนมาไหนได้เออลองเปิดเสียงให้ฟังหน่อย
อืม ครับผม เสียง เอาเปิดเสียงนิดนึงก็ได้ครับ
เออเออลองเปิดได้ได้
โอ้โห
นี่ขายดีนะคะตัวนี้ มีจอ
อันนี้ก็ จอทัชสกรีน
เป็น Wi-Fi touch screen ได้
แชร์ Wi-Fi เข้าแล้วก็มีเพลงในนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ อันนี้
อืมอ่าเปิด
ใช้เน็ตใช้เน็ตได้เลยตัวนี้
ใช้เน็ตได้เลยนะครับเนี่ย นะครับอันนี้ก็เป็นสินค้าของซาวมิลานนะครับผม
ตัวใหม่
ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้แปดพันเจ็ดนะ
ใช่
ราคาไม่ถึงหมื่นนะ
แล้วก็จะมีสไตล์พวกนี้ก็ดอกสิบห้านิ้ว
นี่ครับเจ๊
อันนี้ อ่าไอ้ตัวนี้ก็ขายดี อันนี้ตัวปรับออกไปอยู่ด้านหลัง
อันนี้อันนี้สิบห้านิ้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เปล่าผมไปรีวิว นี่นะครับสิบห้านิ้วนะครับท่านผู้ชม
ตัวนี้ก็โอเคนะตัวนี้ก็เสียง
มีตัวปรับเสียงมีไมค์สองตัวนะครับ
มีไม้ให้สองตัว ใช่ค่ะ
ตัวนี้ราคายังไงนะเจ๊
เออตัวนี้สามพันแปด
สามพันแปดเออถูกมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่
ไม่แพง ก็ดีนะ
เสียงดีใช่ไหมเจ๊
ใช่ลงเสียงก็ได้
อ่าเราเราลองเสียงดูสิ นะครับอันนี้ก็เป็นสินค้าของซาวมิลานนะครับท่านผู้ชม
Merry Christmas. Greetings from Bisayan Dako T V.
ครับ เจ๊เจ๊ตัวนี้ด้วย ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้สี่พัน
ตัวนี้สี่พัน
ค่ะ
ตัวนี้สี่พันนะ ดอกสิบห้านิ้วว่ะ
ห้านิ้วค่ะมีไม้สองตัว
สิบห้านิ้ว ห้านิ้วมีไม้สองตัวสี่พันนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับข้างนอกเจ๊
ตัวนี้ดอกสิบแปดนิ้ว
ตัวนี้สิบแปดนิ้วอ่ะตัวนี้สิบแปดนิ้วอ่ะเจ๊
ใช่ใช่ตัวนี้สี่พันแปด
ตัวนี้สี่พันแปดสิบแปดนิ้วนะครับ
ใช่ มีไม้ให้สองตัวเหมือนกัน
โอ้โห
ค่ะ
โอ้ถูกมากเจ๊ นะครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศในคลองถมเซ็นเตอร์นะครับท่านผู้ชม
อันนี้ก็สิบแปดตัวนี้เจ็ดเจ็ดพันเจ็ดพันห้าตัวนี้
ตัวไหนตัวนี้สิบแปดอ่ะเจ๊ ตัวนี้เท่าไหร่ครับเจ๊
แต่อันนี้สิบแปดแต่วัตต์มันจะเยอะกว่านะเออใช่ใช่
อ๋อวัตต์เยอะกว่านะครับก็ขึ้นอยู่ราคาขึ้นอยู่กับวัตต์นะ
ใช่ใช่ไอ้ตัวนี้ก็จะแรงกว่า
เป็น สิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้
ใช่มีไม้สองตัวเหมือนกัน
ตัวนี้เท่าไหร่นะครับเจ๊
เอ่อเจ็ดพันห้า
เจ็ด เจ็ดพันห้า ความแรงก็จะต่างกันนะครับ ดอกสิบแปดนิ้วนะครับ
Merry Christmas. Greetings from
โอ้โหสุดยอดเจ้
อ่าแล้วก็จะเป็นสไตล์พวกไอเออเป็นคล้ายๆลำโพงอย่างเงี้ยแล้วจะไปดูฝั่งนู้นก็ได้
ลำโพง อ๋อได้ได้ นี่ฝั่งโน้นนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่เจ๊
เอ่อตัวนี้ดอกสิบสองนิ้วค่ะ มีไม้ให้สองตัว ตัวนี้เปิดได้เลย เปิดได้เลยไม่เป็นไรเออ
เปิดเปิด
เออ ไอตัวนี้ห้าพันห้า
ห้าห้าพันห้านะ
พันห้า ตัวนี้ก็เหมือนกัน เออตัวนี้หกพัน ตัวนี้สิบห้านิ้ว
ตัวนี้เท่าไหร่
สิบห้านิ้วหกพัน เออ
ห้านิ้วนะครับตัวนี้
ใช่ อันนี้สไตล์มีแบต มีแบตเคลื่อนย้ายได้นะตัวนี้ เออ ค่ะ
โอเคเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำคลิปสั้นแป๊บนึง
ได้